สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาพูดคุยถึงกลยุทธ์การลงทุนที่น่าสนใจ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ถือครองสินทรัพย์คุณภาพสูงอย่างพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือ US Treasury Bonds นั่นก็คือ การใช้พันธบัตรเหล่านี้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในการกู้ยืมเพื่อนำไปลงทุนต่อ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ถือเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง และได้รับการยอมรับทั่วโลกในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ในช่วงที่ผ่านมา พันธบัตรเหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ดีเยี่ยม แต่ยังมีศักยภาพในการเป็นเครื่องมือทางการเงิน ที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้น แทนที่เราจะขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่เราถือครองอยู่ เพื่อนำเงินมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่า เช่น หุ้นเทคโนโลยี หรือกองทุนรวมในตลาดเกิดใหม่ เราสามารถนำพันธบัตรเหล่านี้มาใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือ collateral ในการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินได้ โดยเฉพาะสถาบันการเงินระหว่างประเทศ หรือธนาคารใหญ่ ๆ ที่มีความเข้าใจในสินทรัพย์ประเภทนี้ ประโยชน์หลักของกลยุทธ์นี้คืออะไรครับ 1. รักษาความมั่งคั่งและรายได้เดิม เรายังคงถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐไว้ทำให้ได้รับดอกเบี้ยตามกำหนด โดยไม่ต้องขายทิ้ง ซึ่งอาจเป็นการหลีกเลี่ยงต้นทุนภาษีจากการขาย และคงสถานะความปลอดภัยในพอร์ตไว้ได้ 2. เพิ่มพลังในการลงทุน leverage เงินกู้ที่ได้มาจะช่วยเพิ่มขนาดการลงทุนของเราทำให้มีโอกาสได้รับผลตอบแทนรวมที่สูงขึ้น หากผลตอบแทนจากการลงทุนใหม่ หลังหักต้นทุนดอกเบี้ยเงินกู้ สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่เราจ่าย 3. สภาพคล่องด้วยสินทรัพย์คุณภาพสูง พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เป็นสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับและมีสภาพคล่องสูงทำให้การขอสินเชื่อเพื่อวัตถุประสงค์ในการลงทุนทำได้ง่ายขึ้น และอาจได้เงื่อนไขที่ดีกว่า เมื่อเทียบกับการใช้สินทรัพย์อื่นเป็นหลักประกัน อย่างไรก็ตาม พลังของการกู้ยืมย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเราใช้สินทรัพย์ต่างประเทศเป็นหลักประกัน นักลงทุนต้องเข้าใจและบริหารจัดการความเสี่ยงดังต่อไปนี้ 1. ความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สูงขึ้น หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐลดลง ต้นทุนการกู้ของเราจะเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจทำให้กลยุทธ์นี้ไม่คุ้มค่า 2. ความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน หากเงินบาทแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าของพันธบัตรที่เราถือครอง เมื่อแปลงเป็นเงินบาทอาจลดลง ซึ่งส่งผลต่อมูลค่าหลักประกัน 3. ความเสี่ยงด้าน Margin Call หากมูลค่าตลาดของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ค้ำประกัน หรือหลักทรัพย์ที่นำไปลงทุน ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เราอาจถูกเรียกให้เพิ่มหลักประกัน หรือต้องขายสินทรัพย์บางส่วนออกไปอย่างเร่งด่วนเพื่อชำระหนี้ 4. อัตราส่วน LTV ที่เหมาะสม เราต้องมั่นใจว่าอัตราส่วนเงินกู้ต่อมูลค่าหลักประกัน หรือ LTV อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ไม่สูงจนเกินไป และคำนึงถึงส่วนเผื่อในกรณีที่ตลาดผันผวน กลยุทธ์การใช้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐค้ำกู้นี้ เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักลงทุนที่มีความเข้าใจในตลาดต่างประเทศ มีการวางแผนการเงินที่รอบคอบ และสามารถรับความเสี่ยงได้สูง หากท่านสนใจ ผมขอแนะนำให้ท่านปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินส่วนบุคคล หรือที่ปรึกษาการลงทุนที่มีความเชี่ยวชาญด้านสินทรัพย์ต่างประเทศ เพื่อประเมินพอร์ตการลงทุน ความเสี่ยง และวางแผนโครงสร้างสินเชื่อ ให้เหมาะสมกับสถานะการเงินของท่านมากที่สุดครับ